ดวงชะตาของบุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีธนูประจำเดือนสิงหาคม 2567 ครับ สำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย สภาพโดยรวมโดยทั่วๆไปนะครับยังคล้ายๆ กับเดือนที่แล้วครับคือเดือนกรกฎาคมครับแต่ว่า ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะดีขึ้นกว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับนะครับแต่ช่วง2สัปดาห์แรกนะครับคือสัปดาห์ที่1กับสัปดาห์ที่2เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะแต่ว่ากลางเดือนไปแล้วเนี่ยหลังจากดาวสำคัญย้ายราศีนะครับ หลายๆเรื่องครับของลัคนาธนูเนี่ยจะดีขึ้นนะครับจะดีขึ้นนะครับ แต่ บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ การทำนายนี้นะครับ เป็นการทำนายดาวจรนะครับสำหรับท่านที่มาดูช่องผมช่องเป็นครั้งแรกนะครับเป็นการทำนายดาวจร มันไม่ได้เป็นการดูแบบส่วนตัวนะครับไม่ได้เจาะจงดวงใครบางคนก็จะตรงบางคนก็อาจจะไม่ตรงเลยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ เริ่มเลยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยผมจะให้ความสำคัญกับ ดาวพฤหัสดาวอังคารนะและก็ ดาวมฤตยูนะครับดาวทั้ง3กลุ่มนี้นะครับ สัมพันธ์กับดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับนะ ซึ่งมาอยู่ในภพสัจชะนะครับนะ เดินหน้าถอยหลังนี่อย่าไปให้ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับดาวยังไงก็ ดาวถึงแม้จะเดินหน้าถอยหลังเนี่ยถ้าให้โทษก็ยังให้โทษอยู่จะให้โทษมากโทษน้อยแค่นั้นเองนะให้คุณมากคุณน้อยแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับอันนี้คือสมผุดดาวต้นเดือนนะต้นเดือนนะครับ ดาวอังคารดาวมฤตยูดาวเสาร์เนี่ยก็ยังสร้างปัญหาให้ท่านอยู่นะครับ ดาวอังคารตัวนี้ก็มาจากส่วนหนึ่งก็มาจากวินาศนะครับภพเรือนที่ไม่ค่อยดีละ กับปุตตะเนี่ยปุตตะเนี่ยก็เป็นเรือนที่ดีนะครับนะแต่ผมจะให้น้ำหนักมาที่อังคารวินาศมากกว่านะครับ สัมพันธ์กับดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ในภพสัตว์ชาก็เกี่ยวพันกับพี่น้องเพื่อนฝูงนะการพูดการเจรจามาจากการเงินเอาอยู่มีเรื่องการเงินมาเกี่ยวข้องแล้วนะครับนะ ดาวมฤตยูก็ดาววุ่นวายอาเพศนะครับ ก็คือว่า มันก็ต้องระวังสุขภาพร่างกายของท่านนะครับโดยเฉพาะสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2เนี่ยสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุอะไรพวกนี้อารมณ์โทสะอย่างเงี้ยอย่าลืมว่าอังคารนี่ก็อารมณ์โทสะนะอารมณ์โกรธนะครับนะ พวกยั่วพวกโมโหอะไรพวกนี้นะก็ต้องระมัดระวังนะจิตใจอารมณ์ของท่านเนี่ยก็ต้องแบบเรียกว่าประคับประคองนะระวังการเจ็บป่วยนะครับนะอารมณ์โกรธอะไรพวกนี้ นะครับ ระวังคำพูดนะการเจรจาเนี่ยนะครับนะ ระวังเรื่องการ เนี่ยคำพูดไปเจรจาหรืออะไรพวกไปคอมเมนต์ในสื่อสังคมออนไลน์สัตว์ชาก็เพื่อนฝูงกันพูดกันเจรจาสมัยนี้ก็มันเกี่ยวกับเรื่องการ ไปแสดงความคิดเห็นไปคอมเมนต์อะไรในสื่อสังคมออนไลน์ก็ต้องระวังด้วยครับมันจะเสียเกียรตินะครับเพราะ สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2เนี่ยดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนที่ดีครับเจ้าเรือนสุภาก็ยังตกมรณะอยู่นะครับอาทิตย์นี่ก็หมายถึงเกียรติยศศักดิ์ศรีชื่อเสียงเครดิตนะครับนะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะการพูดการเจรจาการเข้าสังคมสมาคมเนี่ยมันจะ เสียเกียรติเสียหน้านะครับนะครับมันจะ ไม่เหมาะนะครับนะก็ต้องระวังด้วยนะครับนะครับดาวพุธก็หมายถึงการเจรจาอยู่แล้วนะโดยตัวมันเองเนี่ยมรณะอยู่นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะการพูดเจรจานะครับ นะครับทีนี้ท่านที่มีบุตรนะครับ อังคารตัวนี้ก็ปุตตากับบุตรท่านที่มีบุตรนะมีบุตรมีลูกอ่ะ แล้วลูกของท่านมีลัคนาราศีธนูนะครับดวงดาวแบบนี้นะครับ ตลอดทั้งเดือนเนี่ยนะแล้วก็ยาวอีกหลายๆเดือนเลย การเรียนการศึกษาของบุตรของท่านเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับนะเกิดความยุ่งยาก อะไรในการเรียนนั่นแหละนะท่านก็ต้องดูแลเอาใจใส่ลูกของท่านนะครับนะครับเนี่ยดวงดาวอย่างนี้ผมอ่านได้แบบนี้นะครับนะ ประการต่อมานะครับท่านจะต้องอันนี้สำคัญเลยนะผมเน้นเลยนะครับ สามดวงนี้สัมพันธ์กับดาวเสาร์นะครับนะ ดาวเสาร์มาจากการเงินการเงินมาอยู่ที่สัตว์ชาติจะได้ว่าพี่น้องที่เกิดตามกันมาพี่ฝูงครับนะ ท่านจะต้องระมัดระวังการขัดแย้งหรือการไม่ลงรอยกันเนี่ยกับพี่น้องที่เกิดตามกันมาของท่านหรือกับเพื่อนฝูงนะครับนะ ด้วยเรื่องอะไรครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องการเงินผลประโยชน์อะไรพวกนี้นะครับ ต้องระมัดระวังด้วยนะรวมทั้งเนี่ยดาวพฤหัสยังอยู่กับมฤตยูอังคารเนี่ยท่านระวังมันจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจ ถูกขัดจังหวะในการทำงานอะไรพวกนี้นะก็ต้องบริหารอารมณ์นะอย่าไปโกรธนะครับนะครับเดี๋ยวมันจะเสียมากกว่านั้นนะ มันจะเป็นหนักๆก็ช่วงสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2เนี่ยครับนะจริงๆมันเป็นไอ้ปัญหาที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับนะครับเดือนนี้ก็ยังดำรงอยู่นะแต่มันจะเบาลงแต่มันจะมีดาวอะไรเนี่ยดาวเกตย้ายราศีแล้ววันที่13เนี่ย นะ13นี่ก็ สัปดาห์นึงมี7วันนะ7บวก7เป็น14ก็ตีว่า2สัปดาห์แรกเนี่ยมันจะหนักนิดนึงนะแต่พอดาวเกตย้ายเนี่ยสัปดาห์ที่3เลยเป็นต้นไปเนี่ยดาวอาทิตย์ก็จะย้ายมาอยู่ในภพเรือนสุภาพภพเรือนที่ดีแล้วนะครับดาวอังคารนี่ก็จะมาเล็งลัคนาท่านก็จะมี active มี กำลังวังชามีเรียกว่าคึกคักขึ้นมานะครับนะครับ เพราะดาวอังคารเป็นดาวที่ให้กำลังไงนะดาวขยันนะดาวกล้าหาญดาว active อะนะครับทีนี้ดาววิเคราะห์วิจารณ์ต่อไปนะครับ ดาวพุธอาทิตย์ นะครับเป็นดาวดีทั้งนั้นเลยนะครับพุธนี่ก็คู่ครองปัตตนิแล้วก็กัมมะนะครับงานนะเกี่ยวพันกับคู่ครองนะครับอาทิตย์ก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ก็ได้ ส่วนราชการได้ผู้มีอำนาจอิทธิพลอะไรก็ได้การไปต่างประเทศก็ได้ ผู้ประทับช่วยเหลือสนับสนุนคุณงามความดีความอุดมสมบูรณ์ความเจริญก้าวหน้าอุ้ยเยอะแยะเลยนะครับนะครับมันตกมรณะอยู่เนี่ยนะครับช่วงสัปดาห์ที่1 สัปดาห์ที่2เนี่ยแล้วมีดาวเกตเลงด้วยนะเกตเลงด้วย แล้วเกตตัวนี้มาอยู่ในภพการเงินเนี่ย นะครับ มันเป็นดาวดีนะครับนะดาวดีแต่มาอยู่ที่เสียนะครับนะ เรียกว่าอยู่ในภพเรือนที่สี่ท่านก็ต้องเฝ้าระวัง ในเรื่องของบิดามารดาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย อาจเจ็บป่วยก็ได้นะ อาทิตย์มาอยู่มรณะเนี่ยบิดามารดาผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่อะไรเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือถูกหลอกถูกโกงก็ได้เพราะสมัยนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเยอะนะครับหรือท่านมีเรื่องเดือดร้อนก็ได้นะมีเรื่องเดือดร้อนท่านก็ต้องไปช่วยเหลือไปแสดงความกตัญญูนะครับนะถือโอกาสไปกตัญญูเลยนะครับออกแนวนี้นะครับนะ ประการต่อมาเนี่ยดาวอย่างนี้เนี่ยท่านจะไป เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปขอความช่วยเหลือสนับสนุน รู้สึกระงับไปก่อนดีกว่ายังไม่เหมาะสมนะครับออกแนวนี้ครับนะ มันก็วิจารณ์ไม่ยากอะไรละนะ ประการต่อมาดาวอย่างนี้ก็ต้องระวังผู้ใหญ่เพ่งโทษด้วยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งโทษจ้องจับผิด ผู้ใหญ่ตรวจสอบดังนั้นท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ต้อง อย่าไปขัดใจนายอย่าไปขัดใจผู้บังคับบัญชาอย่าไปขัดใจ ต้องตามใจเอาใจหน่อยนะนะครับดาวอย่างนี้ก็ต้องแบบนี้แหละนะ ทีนี้ไอ้ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะตกมรณะเนี่ย ถ้าสุภะแปลว่าต่างประเทศเนี่ยท่านจะดำเนินการธุรกรรมกิจกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศเนี่ย อาจจะติดขัดล่าช้ามีปัญหาแก้ไขเนี่ยติดขัดเนี่ยถ้าก็ต้อง อดทนหน่อยนะครับมันสำเร็จแหละแต่ว่ามันต้องเหนื่อยนะครับถึงจะสำเร็จนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยดาวอย่างนี้ไม่เอาแล้วมันไม่ใช่นะเราก็ต้องฝืนดวงนะครับนะ ประการต่อมาเนี่ย ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยไปสู่มรณะเนี่ยสุภะถ้าจะแปลว่าลูกค้านะครับคนทำธุรกิจก็ต้องมีลูกค้านะครับนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับดาวอย่างนี้นะครับ ต้องระวังการพิพาทกับลูกค้านะครับโดยเฉพาะยิ่งลูกค้ารายใหญ่รายสำคัญเนี่ยนะครับก็ต้องบริหารให้ดีนะบริหารจัดการให้ดีนะครับนะถ้าเรา ทำดีนะก็เราก็ผลประโยชน์ก็อยู่กับเรานั่นแหละนะครับนะ ทีนี้ ดาวแบบนี้นะครับพุธเกตนะ ตกพุธตกมรณะเนี่ยคู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะเรียกว่าอะไร คู่ครองคนรักมันจะออกแนวที่ว่า ทำตัวแปลกๆนะพุธกับเกตเนี่ยคู่ครองคนรักอาจจะมีพฤติกรรมมีความคิดมีพฤติกรรมมีการกระทำแบบแปลกๆแผลงๆเนี่ย แปลกแหวกแนวเนี่ยแต่มันคงไม่ถึงขั้นกระทำเพี้ยนๆนะคงไม่ถึงขั้นเพี้ยนๆนะครับนะ ก็จะไปทะเลาะกันนะจะไปนี้เพราะว่าดวงดาวมันทำให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ คู่ครองอาจจะใจร้อนก็ได้นะรออะไรไม่ค่อยได้เลยก็เรียกว่าคู่ใจเร็วด่วนได้นั่นแหละนะครับออกแนวนี้นะ แล้วก็คู่ครองอาจจะคิด อาจจะมีความคิดในการที่อยากใช้เงินลงทุนอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่งนะก็ต้องพูดจากันดีๆนะครับก็ต้องถ้าเราไม่เห็นด้วยกรณีเราไม่เห็นด้วยอย่างนี้นะเราก็ต้องมีวิธีพูดนะครับเพราะว่าเดือนนั้นอาจจะทะเลาะกันนะเพราะว่าเดือนนี้มันมีโอกาสทะเลาะกันนะเดี๋ยวดาวเกตนี่จะมาทับลัคนาท่านแล้วดาวอังคารก็จะมาเล็งลัคนาเนี่ยไหมเนี่ยดาวอังคารดาวทะเลาะวิวาท นะครับ มันก็มีโอกาสทะเลาะวิวาทขัดแย้งกันได้นะครับในเดือนนี้นะแต่มันยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงแต่นี่มันเริ่มมีสัญญาณแล้วนะครับ สรุปนะสรุป ในช่วง ที่ดาวเล็งกันแบบนี้สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2เนี่ย นะครับก็คือว่าปัญหาในเรื่องของดาวอาทิตย์เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นช่วง2สัปดาห์แรกนะครับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่คู่ครองอะไรพวกนี้2สัปดาห์แรกแค่นั้นครับสัปดาห์ที่3ที่4ไปแล้วกลางเดือนไปแล้วเนี่ยมันจะเบาลงนะเบาลงเยอะเลย ถึงขั้นที่ว่าหมดไปเลยก็ได้นะครับทีนี้ วิเคราะห์วิจารณ์ดาวกลุ่มต่อไปนะครับนะนี่ช่วงสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2นะต้นเดือนเนี่ยดาวสมบูรณ์อย่างนี้นะครับนะครับ ดาวศุกร์ ดาวชุดต่อไปนะเซตต่อไปดาวศุกร์ ดาวเป็นดาวเจ้าเรือนที่ดีนะดาวศุกร์มาจากลาภะมันก็เรือนที่ดีดาวศุกร์ตัวนี้มาจากอรินะอริก็ไม่ดีแล้วการขัดแย้งปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากหนี้สินก็ได้นะครับหนี้สินก็ได้ อริแปลว่าหนี้สินก็ได้เนี่ยนะครับ อาจจะมีการเจรจาประนอมหนี้ เจรจากับเจ้าหนี้ คือราศีธนูเนี่ยมันมีทั้งเป็น เราเป็นเจ้าหนี้ก็มีเป็นลูกหนี้ก็มีนะครับนะ ถ้าเป็นเจ้าหนี้มันจะมีการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ประนอมหนี้อะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะอันนี้มันก็หมายถึงไอ้อะไรนะการพูดการเจรจาอยู่แล้วไงนะครับนะ เขาเรียกว่าดาวอย่างนี้นะดาวอาทิตย์เดินไม่ใช่ ดาวเสาร์ก็มาจากดาวเจ้าเรือนที่ดีนะครับเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ในภพสัจจะ ก็การเจรจาติดต่อสื่อสารเจรจาต่อรองเลยแล้วดาวศุกร์ตัวนี้ในส่วนหนึ่งก็มาจากลาภะนะครับ ลาภะกำไรผลประโยชน์มาอยู่ในภพสุภะดาวดีมาอยู่ในภพที่ดีนะ มันก็ต้องทายดีบ้างมันก็ต้องมีส่วนดีบ้างครับนะแต่บังเอิญว่า ส่วนหนึ่งนั้นก็มาจากอริและอีกอย่างหนึ่ง ศุกร์กับเสาร์เนี่ยมันก็เป็นคู่ศัตรู มันก็ต้องมีทั้งดีทั้งเสียนะผมจะเอาข้อดีก่อนนะครับข้อดีเนี่ยนะเขาเรียกว่า รายได้ผลประโยชน์หรือเงินเนี่ยมันมีเข้ามาแน่นอนครับนะมีเข้ามาแน่นอนนะมีเข้ามาแน่นอนครับนะทีนี้ นะ แต่มันอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็ได้นะหวัง100อาจจะได้มาสัก 70-80 อย่างนี้หรืออาจจะได้สัก60อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะดาวอย่างนี้นะครับ คือเรียกว่ามันไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยประการข้อควรระวังนะข้อควรระวังข้อที่1นะระวังการขัดแย้งกับพี่น้องเพื่อนฝูงด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะเห็นไหม อันนี้ก็พี่น้องเพื่อนฝูงแล้วนะ เรื่องอะไรเรื่องผลประโยชน์นะครับเรื่องผลประโยชน์นะก็ต้องบริหารให้ดีนะครับ ข้อควรระวังต่อมาครับนะในเรื่องของระวังเรื่องการเงินการลงทุนนะครับนะจะลงทุนอะไรพวกนี้ดาวอย่างนี้นะครับนะ โดยเฉพาะยิ่งท่านที่เป็นนักลงทุนนะลงทุนตลาดหุ้นลงทุนเทรดค่าอะไรสารพัดเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะเทรดหุ้นเทรดค่าเงิน forex อะไรเยอะแยะไปหมดนะ ระงับไปก่อนครับชะลอไปก่อนนะครับรอดูทิศทางอะไรให้มันดูดีก่อนนะคือดวงดาวอย่างเงี้ยมันทำไป มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะขาดทุนนะที่จะขาดทุนที่หรืออาจจะเจ้านะอย่างดีคือเจ้านะ มีโอกาสสูงที่จะขาดทุนหรือไม่เป็นไปตามเป้านะ ดังนั้นเนี่ยจะลงทุนช่วงนี้ต้องโอ้โหต้อง รอบคอบที่สุดนะครับ ประการต่อมานะข้อควรระวังนะการเจรจาเรื่องเงินในช่วงนี้นะครับนะอาจไม่ราบรื่นครับนะเจรจาการเงินช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ นะครับถ้าจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะถึงจะสำเร็จนะ เจรจาเรื่องการเงินการลงทุนอะไรพวกนี้นะ ประการต่อมานะครับไอ้เรื่องของไอ้เขาเรียกว่าอะไร การเงินนะในเดือนสิงหาคมนี้ไม่ได้เสียหายนะไม่ได้เสียหายแต่ว่า มันจะต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับนะและจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆเลยนะทั้ง12ลัคนาราศีในเดือนสิงหาคมเนี่ย ระวังหมดเลยระวังอะไรครับดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยมันเล็งกันเนี่ย มันเป็นดาวให้โทษครับนะมันให้โทษมากกว่าให้คุณนะครับ อยู่ที่ว่าแต่ละลัคนาเนี่ยจะระวังเรื่องอะไรครับนะครับนี่ง่ายๆเลยหลักการดูดวงครับไม่ได้สลับซับซ้อนนะครับนะเพราะมันเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับนะครับ อ่ะทีนี้ ดาวย้ายราศีนะผมจะย้ายชุดเดียวทีเดียวรวดเดียวเลยนะ13เนี่ยดาวเกตย้ายนะครับ13นี่ดาวเกตย้ายมานี่มากุมลัคนาท่าน17สิงหากลางเดือนก็ดาวอาทิตย์ย้ายจากมรณะ ไอเดือนที่เสียให้โทษเนี่ยมาอยู่ในเรือนที่ดีแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นมันจะดีขึ้นนะครับนะมันจะดีขึ้น แล้ว26เนี่ย26นี่ดาวอังคารนะครับนะที่มันตกอริอยู่เนี่ยนะภพอริอยู่เนี่ย ก็จะย้ายเข้าเรือนที่ดีนะครับนะวันที่ตามด้วยติดๆกันเลย27ดาวศุกร์ดาวเรือนที่ดีลาภะเนี่ย ก็จะย้ายมาอยู่ในภพการงานนะครับนะผมย้ายทีเดียวเลยนะครับ ศุกร์ ดาวย้ายราศี ดวงดาวเปลี่ยนเหตุการณ์ก็เปลี่ยนนะครับนะแต่แบบนี้เปลี่ยนไปทางดีเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดาวชุดแรกที่วิเคราะห์วิจารณ์นะครับเอ๊ะดาวอาทิตย์ อ้าว เดี๋ยวเอาดาวอาทิตย์มาอยู่นี่ลืมเขียนไปดาวอาทิตย์ย้าย ดาวอาทิตย์ตัวนึง จริงๆดาวศุกร์นี่ตวงนะเพราะว่าดาวศุกร์ย้ายจริงๆวันที่26นึงอ่ะเขียนไว้นี่ก็ได้นะ เป็นไรหรอกเดี๋ยวลบอันนี้ก่อน ลบอาทิตย์นี้ โอเค ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ในเรือนสุภะก็เป็นตำแหน่งเกษตรตำแหน่งที่รุนแรงนะตำแหน่งที่ดีได้ดาวศุกร์เป็นคู่มิตรนะครับนะเอ้ยเป็นคู่สมพลนะ แต่มีดาวเสาร์เล็งนะดาวเสาร์เล็งก็กลายเป็นว่า ดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุนะเป็นดาวคู่ธาตุระวิเสาร์เร่าร้อนไฟลนนะครับนะ เป็นดาวเกียรติยศศักดิ์ศรีนะครับ เป็นดาวคู่ธาตุนะมีดาวศุกร์มาด้วยแต่ศุกร์ก็เล็งเสาร์ทั้งเดือนนะเกือบทั้งเดือนนะ เล็งไปจนถึงนู่น27นู่นนะครับ ดวงจะขยับดีขึ้นนะครับตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะโดยภาพรวมนะจะทำอะไรช่วงนี้ดูคล่องตัวขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับนะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเนี่ยปัญหาจุกจิกในเรื่องลูกค้าเนี่ยมันจะหมดไปนะครับหมดไปนะหรือบรรเทาลงอ่ะนะไอ้เรื่องการต่างประเทศอะไรพวกนี้ก่อนหน้านี้มาติดขัดช่วงนี้ก็จะดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับ แต่ข้อควรระวังนะดาวศุกร์ตัวนี้ก็ยังถูกดาวเสาร์เล็งนะศุกร์ยังถูกดาวเสาร์เล็งถึงแม้ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานเนี่ย จะส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนเรารักใคร่เมตตาเรานะครับแต่ท่านก็คอยจับผิดเรานะคอยตรวจสอบตรวจเช็คคอยจ้อมจี้คอยนี้เรานะครับดังนั้นในช่วงนี้นะ เขาเรียกว่าโชว์ฝีมือให้เต็มที่นะครับอย่าไปขัดใจผู้หลักผู้ใหญ่อย่าไปขัดใจหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาอย่าไปขัดใจเฒ่าแก่อย่าไปขัดใจนายจ้างนะครับนะครับเพราะท่านก็จะประเมินเราอะประเมินเราตลอดนะดังนั้นเนี่ย ก็ต้องโชว์เต็มที่เลยนะดวงดาวแบบนี้นะครับนะผมทายอย่างนี้นะช่องผมนะครับ ทีนี้ดาวที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ชุดต่อไปนะครับ ไปไวๆเลยนะ ดาวอังคาร มาอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับปัตตนิเนี่ย แต่ว่า แล้วมาอยู่ในภพเพศตรงข้ามคู่ครองเพศตรงข้ามด้วยนะครับนะครับคือความรักนั่นแหละดาวเกตมากุมลัคนานะครับนะ กลายเป็นว่า อังคารกับเกตเล็งกันเนี่ยแม่จริงๆมันเป็นคู่ดุเดือดนะ ดาวอังคารนี่เป็นคู่แข่งขันคู่ดาวสงครามก็ได้คู่นี้คู่แข่งขันคู่ประชันขันแข่งนะครับนะ แต่เมื่อมาอยู่นี้มันออกแนวความรักเนี่ยมันเป็นไงว่า ทั้งรัก ทั้งโกรธนะทั้งโกรธทั้งรักนะเรียกว่า ถ้าเป็นหนังเป็นละครเรียกว่า ตบจูบอ่ะนะคือทั้งเกลียดทั้งรักอ่ะนะ ตบกันก็จูบกัน นะจูบกันก็ตบกันอีกนะออกแนวนี้นะครับนะครับ มันเขาเรียกว่าอะไร แต่เป็นเรื่องดีส่วนใหญ่ผมจะขอทายดีเป็นส่วนใหญ่นะครับทายดีเป็นส่วนใหญ่นะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะก็ต้องระวังนะ เขาเรียกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องระวังการทะเลาะวิวาทกับคู่ครองคนรักด้วยนะครับนะเนื่องจากว่าแฟนคนรักอาจจะ เอาแต่ใจและใจร้อนนะครับนะแต่ข้อดีคือ จุดเด่นนะผมเอาจุดเด่นก่อนนะดาวแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น keyword เลยนะและผมท้าท่านพิสูจน์ด้วยนะท้าให้คนลัคนาราศีธนูพิสูจน์เลยว่าไอ้ที่ผมจะทายวันนี้จริงหรือเปล่านะดาวแบบนี้นะครับแฟนคนรักจะมาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษเลยตามใจอกเอาใจท่านพิเศษแต่ก็มีข้อเสียนะ ทำนองว่ารักมากก็จะหึงหวงมากอะนะ ไปคุยกับเพศตรงข้ามเนี่ยเอาชักโมโหแล้วนะเห็นไหมเนี่ยอันนี้ อันนี้มีข้อมันมีข้อดีก็มีข้อเสียนะคือถึงแม้แฟนจะรักมาก แต่ตามใจมากนะแต่ก็จะหึงเรามากนะครับ แฟนยอมใจเป็นพิเศษนะมากกว่าแต่ก่อนนะทีนี้นะครับนะ ความรักนะความรักความสัมพันธ์กับคู่ครองนะเป็นลักษณะที่ว่าทั้งรักทั้งโกรธเรียกว่าตบจูบนะสำหรับคนที่มีหุ้นส่วนนะ มันไม่ได้หมายถึงไอ้ที่ความรักอย่างเดียวเนี่ยหุ้นส่วนก็ได้นะคนที่มีหุ้นส่วนนะ มันก็ต้องระวังการขัดแย้งกับหุ้นส่วนด้วยนะช่วงนี้รู้สึกว่าหุ้นส่วนจะใจร้อนหน่อยนะเจ้าอารมณ์หน่อยนะครับนะคือหุ้นส่วนนี้มีความคิดแบบแปลกๆแผลงๆเพี้ยนๆก็ได้นะ นะครับเป็นไปได้หมดเลยนะครับ ทีนี้การจะลงนามเอกสารสัญญาปัตตานีแปลว่าเอกสารสัญญานะ สำเนาถูกต้องเซ็นชื่อนะเป็นเอกสารเป็นสัญญาเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งดาวอังคารตัวนี้ก็มาจากวินาศนะครับวินาศแปลว่าความเสียหายเดือดร้อนวุ่นวายนะครับ นะครับความเสื่อมสลายก็ได้นะ คดีความก็ได้นะ เป็นไปได้หมดเลย ทีนี้ มันมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะดาวแบบนี้สำหรับในเรื่องคู่ครองคนรักคู่ไหนที่มันมีปัญหากับแฟนคนรักอดีตแฟนคนรักนะอดีตคู่ครองเนี่ยที่มันมีปัญหาฟ้องร้องกันเนี่ยเพราะว่า อังคารตัวนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากวินาศนะวินาศแปลว่าคดีความการฟ้องร้องกันนะครับ ถ้าคู่คนไหนนะ มีการฟ้องร้องกันเนี่ย ดวงดาวลักษณะแบบนี้ มันจะมีการดำเนินการในเรื่องคดีเนี่ยขยับไปอีกกิ๊กหนึ่งนะเช่นเมื่อก่อนหน้านี้ จะกี่เดือนกี่อะไรก็แล้วแต่มันมีการยื่นฟ้องนี้ ดาวแบบนี้นะครับก็เรียกว่าศาล เรียกสอบพยานอย่างนี้นะหรือบางคนศาลเรียกสอบพยานไปแล้วดวงดาวแบบนี้ก็กลายเป็นว่าศาล นัดฟังคำพิพากษาแบบนี้ก็ได้นะครับนะเกี่ยวกับคู่ครองนะ ก็คือว่า คนราศีธนูเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยประชากรไทยมีต้อง66ล้านคนนะปัจจุบันนี้นะครับมันก็มีประมาณ12ราศีไปหารก็ประมาณ5ล้านกว่าคนนะครับ มันก็ต้องมีบ้างอะนะครับอ่ะทีนี้ วันที่27เนี่ยดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์มันมาย้ายนะครับนะย้ายออกจากไอ้ ราศีสิงห์เนี่ยเป็นภพไอ้สุภะเนี่ยมาอยู่ในภพกัมมะนะครับนะ ดาวศุกร์มาอยู่ในภพกัมมะการมะคือการงานธุรกิจนะครับดาวศุกร์ก็มาจากลาภะนะครับนะลาภะอริก็ได้นะครับ ดาวดีมาอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับนะแต่มันได้ตำแหน่งนิดหนึ่งเสียแล้วนะเสียแล้วดีไม่แท้ครับแถมมีดาวราหูเล็งเนี่ยจริงๆดาวราหูกับดาวอันนี้มันก็เป็นดาวกิเลสกำหนัดเหมือนกันนะดาวกามารมณ์ดาวไอ้ที่ ดาวโลกิยะนะคือ โลกเราเนี่ยมันจะมีโลกิยะกับ โลกุตระนะครับโลกิยะคือเราท่านอย่างผมนี่แหละนะ รักโลภโกรธหลงนะครับนะโลกุตระคือพระสงฆ์นะครับที่บวชท่านไม่สนใจแล้วนะไอ้เรื่องโลกีเรื่องทรัพย์สมบัติอะไรพวกนี้นะครับ ดวงดาวแบบนี้นะครับไอ้ในช่วงปลายเดือนนะลัคนาธนูจะเป็นยังไงลีลาชีวิตนะครับของคนลัคนาธนูเนี่ยหลังจากดาวศุกร์ ดาวทางโลกเนี่ยมาอยู่ในภพการงานนะครับนะ ทายยังไงครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะนิดนี่คือมัน ถ้าเปรียบเป็นทหารคือพลทหารนั่นแหละนะ ถ้าเป็นธุรกิจก่อสร้างเนี่ย ถ้าดาวศุกร์ไปเกษตรมหาอุมหาจักรเนี่ยก็คือว่า คนระดับ เจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทก่อสร้างแต่ถ้าดาวศุกร์เป็นนิดอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเป็นกรรมกรก่อสร้างคือมันไม่มียศมีศักดิ์อะนะ ถ้าพูดบ้านๆคือมันต่ำต้อยนะมันไม่มีความภาคภูมิใจนะครับนะออกแนวนี้นะถ้าเป็นทหารคือพลทหารนะครับนะ ถ้าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรมหาอุณาจักรเนี่ยก็ระดับพลเอกอย่างนี้นะ พลเอกทหารนะครับง่ายๆมาอยู่ในภพการงานอย่างนี้ทายยังไงครับ งานดีไหมได้ดีมีงานเข้ามานะครับแต่มันเป็นงานแบบเป็นนิดอ่ะเป็นงานเล็กๆน้อยๆงานโครงการเล็กๆนะ มันคงไม่ถึงเกษตรงานนะงานที่คนอื่นเขาไม่เอาแล้วนะคืองานดีๆ คนอื่นเอาไปหมดนะเราเหลือแต่งานที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่มันเป็นงานเล็กๆงานที่มันไม่ค่อยน่าภาคภูมิใจเท่าไหร่นะส่วนงานใหญ่ๆงานดีๆคนอื่นเอาไปหมดนะงานใหญ่ๆงานโครงการระยะยาวเนี่ยคนอื่นแย่งไปหมดเอาไปหมดแต่เราได้โครงการเล็กๆทำสั้นๆได้เงินไม่กี่ตังค์เนี่ยออกอย่างนี้นะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนะออกแนวนี้แหละแต่ก็ยังดีที่ได้งานนะครับนะ รอนู่นครับ น่าจะเดือนหน้าเนาะ ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ผมไม่ได้ดูขนาดนั้นนะรอครับใจเย็นๆครับลัคนาธนูนะใจเย็นๆรอให้ดาวศุกร์เนี่ยเข้าตำแหน่งเกษตรนะครับ ได้ตำแหน่งเกษตรได้ลาภะด้วยเนี่ยนั่นนะครับมันถึงจะมีความภาคภูมิใจนะครับ ก็คือว่าดวงดาวชีวิตคนมีขึ้นมีขึ้นมีลงนะครับสรุปอีกทีนะจบแล้วนะครับคำทำนายจบแล้วเป็นสรุปนะ ก็คือว่าดวงลัคนาธนูเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดือนแล้วนะครับดีขึ้นกว่าเดือนแล้ว แต่ว่า ไอ้ช่วงตั้งแต่วันที่1สิงหาถึงวันที่26สิงหานะตราบใดที่ดาวอังคารเนี่ยมันยังอยู่ที่ ราศีพฤษภอยู่เนี่ย มันก็ยังสร้างปัญหาอยู่นะจริงๆเอาท้ายก็แบบตรงไปตรงมาไม่เอาเอาใจกันนะครับก็จะสร้างปัญหาอยู่นะ แต่พอมันมีดาวยิบย่อยเนี่ยดาวเกตดาวอะไรย้ายเนี่ยมันก็เลยดาวอังคารตัวนี้ถึงแม้มันจะอยู่กับดาวพฤหัสดาวมฤตยูตัวนี้มันก็ ถึงแม้มันจะส่งผลเสียแต่มันก็ลดลงเยอะนะ มันจะคลายไปเลยก็ต่อเมื่อนู่นดาวอังคารย้ายออกเลยนะครับมาอยู่ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะที่ดีขึ้นนะครับนะครับ เอาละครับคำทำนายก็จบแล้วนะครับ สำหรับ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวครับผมรับดูดวงส่วนตัวนะครับนะสนใจแอดไลน์มานะครับการดูดวงส่วนตัวผมใช้ไพ่ยิปซี มาร่วมในการทำนายด้วยนะครับมันจะดีกว่ากับใช้ศาสตร์เดียวครับเปรียบเสมือน ผมเป็นนักรบอย่างนี้นะผมไม่พึ่ง M16 แล้วครับ ผมต้องใช้ระเบิดขว้างสังหารใช้มีดสั้นนะครับ ใช้ปืนพกนะครับนะเพราะบางสถานการณ์เนี่ยเราจะมาใช้ M16 ไม่ได้นะครับมันต้องหยุดข้าศึกด้วยระเบิดขว้างสังหารนะครับบางสถานการณ์เนี่ย เราจะต้อง หยุดข้าศึกสังหารข้าศึกด้วยความเงียบครับเราใช้มีดนะครับนะครับ ก็เหมือนการดูดวงนะครับเราจะไม่พึ่งศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งไม่ได้นะครับ จะใช้ศาสตร์ไหนดูนะครับถ้าดูถูกดูแม่นน่ะถือว่าใช้ได้นะครับการจะสังหารข้าศึกเนี่ยเราจะใช้มีดใช้ปืนหรือแม้แต่ใช้ไม้ตะพดนะครับนะ ถ้าสังหารได้ถือว่าใช้ได้นะครับนะแม้แต่สารวัตรอะไรที่นครสวรรค์เนี่ยพี่รู้สึกจะปี54ปี54รู้สึกจะปี54ครับไอ้ช่วงโควิดระบาดนะ ไอ้สารวัตรอะไรผมอยากเอ่ยชื่อมันหรอกที่เอาถุงพลาสติกคลุมผู้ต้องหานะแล้วก็เสียชีวิตนะครับนะที่มีไอ้สารวัตรคนนี้มีรถเฟอร์รารี่เยอะๆมีรถ เยอะๆนะแม้แต่ถุงพลาสติกมันสังหารได้มันฆ่า เป้าหมายได้เนี่ยมันก็เป็นอาวุธหมดนะครับนะเอาละครับก็ ท่าน ที่ดูคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะ เรียกว่าเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ ระบบ AI เนี่ยมันจะดันขึ้นฟีดนะครับในการค้นหาแล้วมันจะได้ง่ายนะครับนะช่วยกดไลค์ด้วยนะครับนะช่วยกดไลค์ด้วยแล้วก็คลิปผมทุกคลิปนะครับแชร์ได้เลยนะครับนะครับคลิปผมทุกคลิปนี่ผมตั้งใจทำนะครับนะเดือนเดือนหนึ่งผมบอกได้ไม่กี่คลิปหรอกนะเพราะว่างานผมเยอะนะครับและผมไม่ได้มา ทายตามตำรานะครับผมทายตามประสบการณ์38 ปีของผมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ